Newyork ไปดูดิไปดูข้างพี่ดิเร็วคืออะไรดู
อะไรพี่เยีย ตัวยาว
คอยาว บอกน้องนี่มันคืออะไร
อืม สาว อ๋อกำลังสู้กันใช่ไหม
อ่า ไหนลองจับดิไหนลองจับดิ จับดิ โอ้โห โอ้โหมันตัวใหญ่มากดูดิ
อันนี้นิวเยียไปไหนนี่ นิวเยียจะไปไหน ไปไหนนะดูจระเข้ น้อง Newyork Newyork ไหนสาวไหนสาว สาวอยู่ไหนครับ โอ้เจ้า
เข้าไปข้างในก่อนไปดูก่อนไป พี่เยียไปดูเสาก่อนเผื่อมีอีก มา เออนี่
มันโดดกัดเลยไงตัวนี้
ที่ลูกดูแล้วมันสู้ไง
กัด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 
ไปดูจระเข้ดูจระเข้อยู่ที่เยีย
นิวเยียอยู่ไหนตอนนี้นิวเยียอยู่ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการครับ วันนี้เป็นวันอะไร วันอะไรนะ
มันหยุดมันก็
อ๋อวันพ่อ อ๋อเลยมาเที่ยวฟาร์มจระเข้ใช่ไหมครับ อ๋อ อะไรพี่เยียดูอะไร เสือ
เออ
ไหนน้องไหนหน้าน้อง เสือโอ้น้องไหนเสือ ไหนเสือ เสือ มีนี่ด้วยเนี่ย นอนกิน
โอ้
เสือมันเยี่ยว
เสือมันชีเสือมันชี
เสือเยี่ยวเสือเยี่ยว